หลังนี้ก็มิดจีรี อู้ หลังนี้บ่วงคือล่ม เอาละบ่ เอาละ เอาละ นี่ นี่ หลังนี้ หลังนี้ นี่ นี่ โดนครับ โดน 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 กำลังเป็นบ่าวนะครับ รุ่นนี้ กำลังแสบ แต่ว่าหลังหนึ่งผมดักไว้ทางขาม ผมคิดว่าหนูมันขามอยู่นะครับ บ่วงดักไว้นี่บ่เห็นครับพี่น้อง อู้ พี้ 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 พี้ครับพี่น้อง โดน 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 ครับผม ใส่โทนๆ มาอีกแล้ว เป็นทางเก่าๆ เนาะครับ ดักไว้หลังเดียวเลย ถืกอีหลีครับ ดักหลังเดียว สวัสดีครับ สวัสดีครับผม พี่น้องทุกท่านนะครับ กับบรรยากาศยามเช้าๆ คือเก่าละครับผม ลงมาเลาะยามบ่วงนะครับ ว่าสิถ่ายบรรยากาศตอนใส่ให้เบิ่งก็บ่ได้ถ่ายจักเทื่อครับ เลิกงานค่ำนะครับ ตรงหน้าห้างเลย เขาเจ้าบ่เฮ็ดนะครับ ปีนี้ มีแต่หญ้าหัวหงอกขึ้นเต็มอยู่ พุ้นละครับ หมายผมก็จะดักไว้พุ้น เป็นหมายเก่าเขาเจ้านะครับ ซ้ำหมายเก่าเพิ่น ลงมาค่ำๆ ครับ มาดัก หนูกะน่าจะหลงเหลืออยู่ครับ เห็นฮอยกัดหญ้าฮอยขุดใหม่ๆ อยู่ แต่ว่ากะจะโดนบ่กะบ่รู้เนาะครับ ทุกปีหนูหลายเด้ครับ อ่าวนี่ ก็มีน้าๆ หลายท่านถามกันเข้ามานะครับ ว่าดักอยู่แถวใดนะครับ ตรงนี้จะเป็นเขตจังหวัดอุบลนะครับ พื้นที่อำเภอเขื่องในครับ ต่อเขตกับอำเภอม่วง 30 โซนที่หนูหลายนะครับ จะเป็นโซนบ้านกอกนาแก้วครับ แถวค้อทอง แถวไทยโพนทรายนะครับ พู้นล่ะครับพี่น้อง ขึ้นไปหาคำเขื่อนแก้วครับ หนูจะหลายโซนทางพุ้น หนูแก่นนะครับ ถ้าปีใดน้ำบ่ท่วม นะครับ บ่วงผม คือมิดจีรีปานบักฮอยไข่เด้ โอ้ บ่มีฮอยผ่านเลยครับพี่น้อง หลังนี้ก็มิดจีรี อู้ หลังนี้บ่วงคือล่ม เอาละบ่ เอาละ เอาละ นี่ นี่ หลังนี้ หลังนี้ นี่ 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 โดนครับ โดน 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 เอา เพิ่งกู้ได้สามหลังนะครับ <laughs> เรียบร้อยเลยครับพี่น้อง หลังที่สาม เซ็ตบักกองดองเลย <laughs> โอ้ รุ่นกำลังเป็นบ่าวครับ กำลังเทาๆ โตบ่ใหญ่ปานใดครับ กำลังเป็นบ่าวนะครับ รุ่นนี้ กำลังแสบ ครับ ตัวกำลังงามนะครับรุ่นนี้ เก็บแต้มครับ เก็บแต้ม ตรงนี้จะเป็นหมายเก่าเพิ่นเนาะครับนี่ มีฮอยเขาเจ้ามาใส่แล้ว แต่ว่าก็ยังพอมีโตให้เก็บอยู่ครับ ครับ มีแต่หมายเก่าเขาเจ้าเนาะ แม่นเบิดเลย หมายเก่าเขาเจ้า แต่ว่าหลังหนึ่งผมดักไว้ทางขามนี่ ผมคิดว่าหนูมันขามอยู่นะครับ บ่วงดักไว้นี่บ่เห็นครับพี่น้อง อู้ พี่ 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 พี่ครับพี่น้อง โดน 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 พู้น เห็นบ่ครับ ดำปื้อๆ อยู่ อู้ โดนแล้วครับหลังนี่ ดักไว้ทางขามเนาะครับ ขามคันนาเป็น ระหว่างกอไผ่สองกอ โตงามอยู่เด้ครับ โตงามอยู่ พู้น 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 เรียบร้อยครับพี่น้อง หม่องนี้ดักไว้หลังเดียวโดดๆ เลยครับ อุ้ย ว่ามันโตน้อยๆ มันบ่น้อยอีกเด้อครับพี่น้อง ป๊าด อ้วนตุปุคือเก่า ใส่บักใหญ่เลย ซ้ำหมายเก่าเพิ่นนะครับหม่องนี้ ครับผม ใส่โทนๆ มาอีกแล้ว เป็นทางเก่าๆ เนาะครับ ดักไว้หลังเดียวเลย ถืกอีหลีครับ ดักหลังเดียว ไปครับ ไปเบิ่งอีกหลายหลังนะครับ หลังนี้ หลังนี้บ่ออกมาเลย แต่ว่าฝั่งทางพุ้นผ่านหลายอยู่ สี่ห้าหลัง มาอยู่ทุกปีล่ะครับ โพนนี่ หลังนี้ก็บ่ผ่าน หนูบ่ออกมาทางนี้ อยู่นี่ดักสองหลังเลย เพราะว่ามันไปหลายทางนะครับ มันลงไปพุ้นทางหนึ่ง แล้วออกมาทางนี้ทางหนึ่ง บ่ผ่านจักหลัง หลังนี้ก็บ่ผ่าน ใส่ลงบักอย่างคักเลยหม่องนี้ หลังหนึ่ง ว่าแต่เห็นเป็นทางนี่ใส่อย่างเดียวเลยครับ บ่ผ่านเลยทางนี้ ครับ ผมดักไปตามคันนาเลย พู้นล่ะครับ ยาวเหยียดเลย เป็นจั่งใดครับ หนูสิลงมาบ่ทาง โอ้ มิดจีรี ครับ บ่วงยังคือเก่าอยู่ ฮกแฮงครับแถวนี้ เพิ่นบ่เฮ็ดนาปีนี้ ทุกปีเพิ่นเฮ็ดนาหนูจะหลายเด้ครับ หลังนี้ โอ้ มีฮอยหนูผ่านอยู่ตัวละ นั่น ผ่านบ่วงไปอยู่ ผ่านแนวนี่น่าจะเป็นหนูน้อยพุ้นล่ะครับ หลังนี่บ่ผ่าน มีจีรี ครับ มีแต่ทางหนู แต่ว่ามื้อวานนี่มาดักมันมืดครับ แนมแทบสิบ่เห็นเลย หลังนี่ อุ้ย พุ้น ฮอยผ่านบ่วงเข้าไป สิได้มาแก้มืออยู่ครับ หมายนี่ แสดงว่ามีตัวหลงเหลืออยู่ ครับ พยายามหาทางเพิ่นสิออกมาลงไฮ่นาครับ ลงมากินบักหอยกินปลาขอน บ่มีครับ ไปนำข้างคันนาอย่างเดียวเลย ครับ กะกู้บ่วงแล้วนะครับ เช้านี้ กับบรรยากาศหนาวๆ ครับ อุณหภูมิ 19 องศาครับ กะมาได้หมายเก่าเพิ่นครับ มาซ้ำหมายเก่าเพิ่นอยู่นี่นะครับ ลงมาค่ำๆ ว่าสิถ่ายบรรยากาศตอนดักให้เบิ่งมื้อใดก็บ่ได้ถ่ายครับพี่น้อง เลิกงานมาก็ลงมาดักเนาะครับ ผลงานครับผมนะครับ สองหาง บักโทนใหญ่นะครับ ตัวหนึ่งครับ กำลังเป็นบ่าวตัวหนึ่งนะครับ ผลงานมื้อนี้นะครับ สองหาง ยังพอมีโตอยู่ครับ ก็มีพี่น้องหลายท่านถามกันเข้ามานะครับ ว่าหนูหลายบ่ทางบ้าน ดักอยู่แถวใดนะครับ ตรงนี้จะเป็นเขตพื้นที่อุบลนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ช่วงอำเภอเขื่องในต่อเขตกับอำเภอม่วงครับ โซนที่หนูหลายนะครับ เท่าที่ผมดักมา จะเป็นโซนทางบ้านกอกนาแก้วนะครับ บ้านกอกนาแก้ว บ้านไทยโพนทราย ค้อทองกลางใหญ่นะครับ พู้นล่ะครับพี่น้อง ขึ้นไปหาคำเขื่อนแก้ว ยโสธรนะครับ โซนทางนี้หนูจะหลายครับ ถ้าปีใดน้ำบ่ท่วม ส่วนทางม่วงนะครับ โซนที่หนูหลายที่ผมเคยไปดักประจำนะครับ จะเป็นโซนทางบ้านเตยนะครับ บ้านเตย บ้านพะโลด แล้วก็บ้านหนองช้างใหญ่ พุ้นล่ะครับ ขึ้นไปหาอำเภอพนานะครับ หนูจะหลายอยู่โซนพุ้นนะครับ ส่วนพี่น้องทางใดอยากมาดักนะครับ แต่ละปีก็มีพี่น้องทางพุ้นล่ะครับ ทางศรีสะเกษนะครับ เขามาดัก ทางยางชุมน้อยนะครับ ทางกันทรารมย์นะครับ เพิ่นมาดัก เพราะว่าโซนทางพุ้นน้ำท่วมทุกปีครับ หนูบ่ค่อยอยู่ บ่ค่อยมีหนูนะครับ แต่ก็มีไกลสุดนะครับ ปีกายนี่ มาแต่โซนทางพุ้นล่ะครับ ทางสารคามนะครับ ช่วงปีใหม่ ช่วงพุ้นล่ะครับ หนูกำลังถ่อน กำลังดักง่ายนะครับ หนูจะลงหาแหล่งน้ำครับ ลงห้วย ดักนำห้วยนะครับ นำแหล่งน้ำ ช่วงปีใหม่นะครับ กะขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับผม ที่เข้ามาติดตามรับชมให้กำลังใจนะครับ กะสิได้เอาหนูเมือบ้านละครับ เมือถอนขนเฮ็ดกับข้าวนะครับ กะพบกันใหม่ EP หน้าครับผม สวัสดีครับ